สงสัยกันไหมคะว่าทำไมคลิปอาหารเช้าของภูต้นน้ำละมุนจัง เดี๋ยวโจจะแนะนำให้นะคะสำหรับคนที่อยากได้คลิปละมุนแบบนี้ ในการถ่ายนะคะ มือต้องนิ่งห้ามแกว่งเด็ดขาด และที่สำคัญนะคะ พนักงานจะต้องมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มตลอดค่ะ เวลาพนักงานยิ้มแย้มเนี่ยทุกอย่างมันดูละมุนไปหมด และที่สำคัญนะคะ อาหารและก็ภาชนะเนี่ยจะต้องดูสะอาด ดูเกลี้ยง แล้วก็ดูคลีนนะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูละมุนและก็ไม่สะดุดตา
ขนมครกหยิบได้เลยนะคะ
เวลาจะถ่ายเฉพาะเมนูนะคะ บิดหมุนเบาๆค่ะ เพื่อให้ดูมีชีวิตชีวาความสดของดอกไม้นะคะ
และ
ที่จัดลงในอาหารก็สำคัญค่ะ ถ้าเกิดว่าดอกไม้สดสวยเนี่ยมันก็จะดูละมุนนะคะ แล้วก็ท่วงท่าในการยกอาหารของพนักงานนะคะ จะต้องดูสุภาพดูละมุนนะคะ เห็นไหมคะ น้องก็คือนักแสดงท่านหนึ่งเลย <laughs> น้องๆที่ทำงานกับโจ้จะเก่งค่ะ เขาจะหัวไวมาก มาทำงานครั้งแรกเขาจะรู้แล้วค่ะ ว่าวางอาหารปุ๊บแล้วก็บิดมือเบาๆ เพื่อให้โจ้ได้ถ่ายคลิป ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ หลายรอบเลยค่ะ โจ้ให้ยกอยู่นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ายกแล้วแบบไม่ละมุนนะคะ ต้องถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ เด็กๆก็เลยรู้ค่ะ เอาเทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่านเลย <laughs>